หมดกันนะดิ
0ถึงหมายเลข 9 นะครับ
หรือว่าด้านหลังกองบริการเราจะรับ
ครบ ทุกวงล้อยกเว้นจังหวัดเพชรบุรีในปีนี้นะครับ
ถ่ายรูปกันได้นะครับ ถ่ายฟรีเป็นที่ระลึกนะครับในงาน ถ่ายแล้วต้องถ่ายมาเป็น ที่เรียบร้อย นะครับก็
ครับ หลังจาก เสร็จสิ้นการออกรางวัลในวันนี้นะครับเมษายน 2568 ยกเว้นวันหยุดราชการนะครับ ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 1 เลขที่ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 2
ค้ากลับไปที่บ้านด้วยนะครับ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะวันนี้ท่านจะได้ของดีราคาถูกทุกร้านค้าที่มาจำหน่ายนำมาในการประชาสัมพันธ์เลี้ยวขวาไป
ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 3 4 4 3 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 7
เลยนะครับจะมีน้องซื้อตั๋ว
3 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 6
ขนมหม้อแกงนะครับลุงอเนกชามละ 10 บาท
0 9 5 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 9
การนำมาลดราคาให้ท่านแน่นอนเพราะปีนี้เป็นปีสุดท้าย
0 6 3 6 9 0 3 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 23 ที่ 24
หลังจาก นะครับการออกรางวัล
4 9 0 4 5 9 3 ออกรางวัลที่ 3 ครั้งที่ 2 1 5 4 3 ออกรางวัลที่ 3 ครั้งที่ 3 8 8 5 0 7 8 8 5 ออกรางวัลที่ 2 ครั้งที่ 4 3 ที่ 1 สลากกาชาดการกุศลจังหวัดเพชรบุรีประจำปี 2568 ของเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบุรีได้ออกเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับขอขอบคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐ
หนังสือพิมพ์เพชรบูรณ์นะครับ
หนังสือพิมพ์เพชรบูรณ์ค่ะ
ในส่วน เพจนะครับ ข่าวเพชรบุรี 24 ชั่วโมง ข่าวเด็ดเพชรบุรีนะครับ เรา